คนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ อยู่ ในโลก มนุษย์ ร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมทั้งหมด อยู่ในร่างกาย ที่กำกับบังคับควบคุมให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ดำเนิน ไปตาม ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในตัว เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทางสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับ ธรรมแต่ละธรรม เพื่อขยายพื้นที่ เข้าสู่ ธรรมทุกธรรม มีธรรมทั้งหมด เบียดเบียน เปลี่ยนไปมา อยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ ดำเนิน ไปตาม เส้นทางของธรรมทุกธรรม เป็นชีวิต ที่เป็น ทางโลก ที่ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทาง ให้กับ ธรรมทุกธรรม คือชีวิต ทางโลก ที่โลกหมายถึง จักรวาล มนุษย์ จักรวาลมนุษย์ที่หมายถึง โลกมนุษย์ นรก โลกัน ชีวิตทางโลก หมายถึงร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทาง ให้กับธรรมทั้งหมด ให้ธรรมแต่ละธรรม เดินทางรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมของตนเอง ให้ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรม ที่สามารถดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมของตนเอง ชีวิต ที่อยู่ บนโลก เป็นชีวิต ทางโลก เป็นโอกาสให้ธรรมทุกธรรม กำกับบังคับควบคุมให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินไปตาม ธรรม ที่ได้โอกาสรวบรวมธรรมของตนเอง จากวัตถุดิบเริ่มต้น ที่เป็นธรรมทั้งหมด ถูกดึงดูดบอกเกิด ด้วยธรรม ที่สามารถ ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมของตนเอง ชีวิตทางโลก เป็นโอกาสให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างให้เป็นชีวิต ทางธรรม ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเส้นทาง ให้กับธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชีวิต ทางธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ถูกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เพื่อเหมาะสมเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวม รักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากวัตถุดิบเริ่มต้น ที่เป็นธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ที่ทำทุก ธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มาจาก ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของ ธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในอำนาจ ของเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรวบรวม ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมธาตุ เป็นการ แยกธรรม แยกธาตุ ประกอบธรรม ประกอบธาตุ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิด การสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ถูกพัฒนาปรับปรุง ให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย เข้าสู่มาตรฐานปกติ เป็นร่างกายของ ลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน เที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายอยู่เป็นปกติ ของ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ คนสัตว์สิ่งของ กลับเข้าสู่ปกติ ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน เที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย ท่ามกลาง ทุกนิพพาน ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในทุกจักรวาล เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ การเกิดขึ้นของคนสัตว์สิ่งของ เกิดขึ้นจาก ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ธรรมกิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกาย ของลักษณะมหาบุรุษของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำกิเลสดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ในร่างกายของลักษณะมหาบุรุษของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ไปตามธรรมกิเลส ทำให้ลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคน ทำให้คนเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำให้คนเกิดเป็น เปรต ทำให้คนเกิดเป็นอสุรกาย ทำให้คนเกิดเป็นสัตว์นรก ทำให้คนเกิดเป็นสัตว์โลกัน ทำให้ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษเกิดเป็นที่อยู่ของคน ของ สัตว์เดรัจฉาน ของเปรตของอสุรกายของสัตว์นรกของสัตว์โลกัน ทำให้ ความเป็นยังอยู่ ของคนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นทางโลก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนา ตัวเอง ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ทำให้ เป็นโอกาส รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากวัตถุดิบเริ่มต้น ที่เป็นธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในร่างกายของทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมธาตุทุกธาตุ ที่อยู่ในร่างกายของทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ กลับเข้าสู่ ร่างกายปกติ เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นร่างกายเดิม ที่ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นร่างกายที่เหมาะสมเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เกิดการรวบรวมธรรม รวบรวมธาตุ ที่มาจาก ทุกนิพพานตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ